สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่จบง่าย เรื่องสยองของฝ่ายค้าน เพื่อไทยและก้าวไกล ระทึกขวัญปี 2565 เรื่องสยองสองบรรทัดของฝ่ายค้าน ในศักราช 2565 มีเพียงอย่างเดียวคือปมยุบพรรค ที่พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล แกนหลักฝ่ายค้านต้องสุ่มเสี่ยงถึงกับสิ้นชื่อ ต้องย้ายพรรคสลับร่างไปอยู่ร่างใหม่อีกครั้งหรือไม่ ยังต้องลุ้นระทึกกันทั้งปี โดยเฉพาะพรรคพี่ใหญ่เพื่อไทย ยังต้องตอบคำถามหน่วยงานตรวจสอบ องค์กรอิสระทั้งหลาย ในปมทักษิณชินวัตร หรือในร่างพี่โทนี่ ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ครอบงำ สั่งการ ชี้นำพรรคหรือไม่ การปรากฏกายของทักษิณหลายจังหวะ หลายครั้ง ถูกนำไปร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยเกือบทุกครั้ง เช่น ในช่วงปลายปี 63 ก่อนการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทักษิณทั้งทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ อัดคลิป เป็นโปรโมเตอร์สนับสนุนผู้สมัครพรรคเพื่อไทย คือนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศร หรือสว.กอง ในศึกเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะกรรมการการเลือกตั้ง ตั้งประเด็นตรวจสอบเรื่องดังกล่าว และศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ไปยื่นร้องกับกกต.ให้ตรวจสอบเรื่องการครอบงำพรรคเพื่อไทยด้วย กรณีต่อมาเป็นคลิปวิดีโอคอลของทักษิณในงานวันเกิดของเกรียงกันตินัน รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพราะวันนั้นทักษิณพูดเฉี่ยวๆถึงแผนการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยว่า ผมมีหลายแนวทาง รับรองว่าแต่ละแนวทางเนี่ย สสที่คิดจะออก รับตังเขามาแล้ว ต้องเอาตังไปคืน เที่ยวนี้ต้องชนะแลนสไลด์ เพราะว่าชนะธรรมดา มันไม่ให้เป็นรัฐบาลหรอก ถ้าแลนสไลด์มันไม่กล้าเป็นรัฐบาล ต้องเอาแลนสไลด์ชนิดที่ไม่กล้าเป็นรัฐบาล สถานการณ์ล่าสุด ศรีสุวรรณให้ข่าวกับสื่อมวลชนก่อนสิ้นปี 64 ว่า ได้ไปให้การต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในเรื่องนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นมีพยานหลักฐานเป็นวิดีโอคอล มีถ้อยคำผูกมัดชัดเจน พร้อมรูปถ่ายหน้าตาของสส และผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยกว่า 11 คน ซึ่งสมาคมก็ได้มอบไว้ให้กับปปช.ทั้งหมด และน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้เป็นหมัดน็อกพรรคการเมือง และหรือนักการเมืองที่ฝ่าฝืนกฎหมายได้ ซึ่งในปีใหม่ 2565 น่าจะมีปรากฏการณ์ฟ้าผ่าแถวแถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่อีกครั้งเป็นแน่แท้ และประเด็นที่เพิ่งผ่านไปหยกๆ เมื่อวิทูล นามบุตร อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์สื่อท้องถิ่นเมืองอุบลราชธานีว่า ได้ต่อสายหารือกับพี่โทนี่ เรื่องขอย้ายซบพรรคเพื่อไทย ในลำดับต่ำกว่าลำดับที่ 30 พร้อมจะไปหาถึงดูไบ ทำให้เรืองไกร ลีกิจวัฒนะ นักร้องขาประจำ ผู้ที่แค้นฝังหุ่นกับพรรคเพื่อไทย ได้ยื่นกกต.ให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง นำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยด้วย นอกจากเรื่องข้อกล่าวหาเรื่องทักษิณครอบงำเพื่อไทย อันเป็นมูลเหตุที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเสียวสันหลัง ยังมีกรณีที่สนธิยาสวัสดี ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ยื่นหนังสือต่อกกต.เพื่อพิจารณายุบพรรคเพื่อไทย เนื่องจากนายชัยยะอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ หรือแอมมี่เดอะบอททอมบลู นักเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มราษฎร โพสต์เฟซบุ๊กระบุพรรคเพื่อไทยสนับสนุนการเงิน ในการเคลื่อนไหวชุมนุมทางการเมือง ขณะที่พรรคก้าวไกลเพื่อนร่วมฝ่ายค้าน ยังต้องเผชิญคดีที่ถูกร้องยุบพรรค ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมของกลุ่มราษฎร และการอภิปรายเรื่องสถาบัน อาทิ กรณีที่นายเรืองไกร ร้องกกต.ให้ยุบพรรค ภายหลังการอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 65 เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2564 สส.พรรคก้าวไกลหลายคน ร่วมกันในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำอภิปรายร่างพรบงบประมาณ ในส่วนมาตรา 36 งบประมาณรายจ่ายของส่วนราชการในพระองค์ พบว่ามีหลายข้อความเข้าข่ายเป็นหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลกระทำการอาจเป็นการปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กรณีนายณฐพร โตประยูร ยื่นคำร้องให้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรค ฐานเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข กรณีเข้าร่วมชุมนุมและใช้ตำแหน่งสส.ประกันตัวนักศึกษา คำร้องดังกล่าวอาจดูเหมือนเบาบาง แต่กลับทำให้พรรคก้าวไกลอาจเสียวสันหลัง เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ 10 พฤศจิกายน ปี 2564 ที่ตัดสินการปราศรัยของภานุพงศ์จาดนอก อานนท์ นำภา และปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล ปราศรัยบนเวที ธรรมศาสตร์จะไม่ทน เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ปี 63 เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพ ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กลายเป็นจุดเสี่ยงที่ทำให้พรรคก้าวไกลยืนอยู่ปากเหวยุบพรรค ในปี 2565 พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ยังต้องเผชิญพายุคดียุบพรรคอีกหลายคดีที่จ่อคอหอยอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ